ในชีวิตของทุกคนล้วนเคยมีช่วงเวลาที่เราอาจเผลอทำผิดพลาดไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามสิ่งเหล่านั้นบางครั้งอาจกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนเราอยู่เงียบๆเหมือนเงาตามตัวไม่ว่า เราจะพยายามหนีไปไกลแค่ไหนมันก็ยังคงอยู่ข้างหลังเสมอคนโบราณเชื่อว่าการกระทำทั้งดีและชั่วที่เราสร้างไว้จะย้อนกลับมาหาเราในวันที่เหมาะสมเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราได้ปลูกลงไปในดินถึงแม้จะลืมมันไปแล้ววันหนึ่งมันก็จะเติบโตและผลิดอกออกผลตามชนิดที่เราได้ปลูกเอาไว้บางคนอาจกำลังรู้สึกว่าทำไมชีวิตจึงเต็มไปด้วยความทุกข์ ความล้มเหลวหรือปัญหาที่ถาโถมไม่หยุดนั่นอาจเป็นเพราะเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เคยถูกหว่านไว้กำลังเติบโตขึ้นในเวลานี้หากเราไม่เข้าใจและไม่รู้จักวิธีชำระมันชีวิตก็อาจจมอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ไปตลอดแต่หากเราเรียนรู้เข้าใจและใช้ปัญญาในการจัดการกรรมชั่วเหล่านั้นก็สามารถค่อยๆเบาบางลงได้และเราก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้อีกครั้ง หลายคนเมื่อได้ยินคำว่ากรรมอาจนึกถึงเพียงความทุกข์หรือสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเราแต่แท้จริงแล้วกรรมคือผลลัพธ์จากการกระทำที่เราสั่งสมไว้ในอดีตไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายวาจาหรือแม้แต่ความคิดทุกสิ่งที่เราทำล้วนสร้างร่องรอยไว้ในจิตใจและในเส้นทางชีวิตของเราเพียงแต่บางครั้งผลของกรรมอาจไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่จะรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วจึงปรากฏออกมาคนโบราณจึงสอนให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อยก็มีน้ำหนักและย่อมย้อนกลับมาหาเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้เกิดกรรมชั่วนั้นส่วนใหญ่เริ่มต้นจากสามสิ่งในใจเราคือความโลภความโกรธและความหลงความโลภทำให้เราอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนความโกรธทำให้เราอยากทำร้ายหรือทำลายผู้อื่นและความหลงทำให้เราไม่เห็นความจริงของชีวิตไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเมื่อสามสิ่งนี้รวมกันมันจะผลักดันให้เราพูดหรือทำในสิ่งที่เป็นโทษทั้งต่อตนเองและคนรอบข้างและนั่นก็คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ของกรรมชั่วลงไปในจิตใจเราเอง สิ่งที่น่ากลัวคือบางครั้งเราสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวคำพูดที่เราเอ่ยด้วยอารมณ์โกรธอาจกลายเป็นบาดแผลลึกในใจคนฟังการเพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของผู้อื่นก็อาจนับเป็นการสร้างกรรมเช่นกันและเมื่อสิ่งเหล่านี้สะสมมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นแรงส่งที่ทำให้ชีวิตเราเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆโดยที่เราไม่เข้าใจว่ามาจากไหน คนโบราณมักเปรียบกรรมเหมือนเงาที่ไม่มีวันหนีพ้นยามที่เราทำดีเงานั้น ก็จะสว่างไสวนำทางให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแต่เมื่อเราทำชั่วเงานั้นก็จะมืดมิดและถ่วงเราไว้ไม่ให้ก้าวไปไหนได้ความเข้าใจในเรื่องนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะหากเรามองเห็นต้นตอของปัญหาเราก็จะรู้ว่าจะต้องแก้ไขและปรับปรุงตัวเองอย่างไร ในยามที่เราพบกับความทุกข์และอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่าแทนที่จะโทษโชคชะตาหรือโทษคนอื่นลองหันกลับมามองดูว่ามีการกระทำใดในอดีตที่อาจเป็นสาเหตุหรือไม่เพราะการตระหนักรู้และยอมรับความจริงนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาเราไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นเมื่อเราเริ่มเข้าใจความหมายที่แท้จริงของกรรมเราก็จะรู้วิธีดูแลจิตใจและการกระทำของตนเองอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เผลอสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งทุกข์เพิ่มขึ้นอีก เมื่อเรารู้แล้วว่ากรรมเกิดจากการกระทำของเราเองคำถามต่อมาที่หลายคนอาจสงสัยก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าในตอนนี้เรากำลังเผชิญกับผลของกรรมที่เคยทำไว้หรือไม่บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอาจดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ในมุมมองของคนโบราณไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุทุกความเจ็บปวดความล้มเหลวหรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดล้วนมีหลักฐานมาจากเมล็ดพันธุ์ที่เราได้หว่านเอาไว้ในอดีต หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือการพบเจอกับอุปสรรคซ้ำๆเหมือนเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นวนไปวนมาไม่สิ้นสุดเช่นไม่ว่าจะพยายามทำธุรกิจสักกี่ครั้งก็ล้มเหลวหรือแม้จะเปลี่ยนงานกี่ครั้งก็ยังเจอกับปัญหาเดิมๆสิ่งเหล่านี้อาจเป็นภาพสะท้อนของกรรมที่ยังไม่ถูกชำระเมื่อเหตุซ้ำซากเกิดขึ้นบ่อยครั้งมันเหมือนเสียงเตือนให้เราหยุดและหันกลับมาทบทวนตัวเอง อีกสัญญาณหนึ่งคือสุขภาพที่ทรุดโทรมโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนบางคนแม้จะดูแลตัวเองดีแต่ก็เจ็บป่วยเรื้อรังหรือเกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนโบราณเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งเป็นผลของกรรมเก่าที่ตามมาทวงคืนทำให้เราต้องชะลอชีวิตและใช้เวลาทบทวนเส้นทางที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่สะท้อนผลของกรรมได้ชัดไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในครอบครัวเพื่อนหรือคนรักหากเรามักเจอการทะเลาะการเข้าใจผิด หรือการพลัดพรากบ่อยครั้งอาจต้องมองย้อนกลับไปว่าครั้งหนึ่งเราเคยสร้างบาดแผลให้ใครไว้หรือไม่เพราะบาดแผลในใจคนบางครั้งก็กลับมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด นอกจากนี้ความรู้สึกภายในใจเราก็เป็นตัวบอกได้เช่นกันหากเรามักรู้สึกไม่สงบว้าวุ่นหรือมีความกังวลโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนนั่นอาจเป็นเพราะจิตใต้สำนึกกำลังแบกรับภาระของกรรมที่ยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยความไม่สงบในใจนี้จะทำให้เรามองโลกในแง่ลบและดึงดูดเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานเหล่านั้นเข้ามามากขึ้น การสังเกตและยอมรับสัญญาณเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัวหรือสิ้นหวังแต่เพื่อให้เรารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มต้นการชำระและเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเริ่มเห็นชัดว่าอะไรคือผลของกรรมเราก็จะรู้ว่าควรใช้วิธีใด ในการปรับสมดุลและนำชีวิตกลับมาสู่เส้นทางแห่งความสงบ เมื่อเรารับรู้แล้วว่าสัญญาณใดบ้างที่บอกว่า เรากำลังเผชิญกับผลของกรรมขั้นต่อไปคือการทำความเข้าใจว่าควรมีท่าทีและมุมมองอย่างไรต่อสิ่งเหล่านี้คนโบราณมักสอนว่าการเจอปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ควรหนีแต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตเพราะทุกอุปสรรคคือครูที่คอยสอนบทเรียนให้เราการหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธปัญหาอาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะปลดปล่อยกรรมและเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น หลายคนเมื่อพบกับความยากลำบากก็มักจะโทษโชคชะตาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งโทษคนรอบข้างแต่ในมุมมองของคนโบราณการทำเช่นนั้นเปรียบเหมือนการปิดประตูใส่ตัวเองเพราะแท้จริงแล้วสาเหตุของทุกสิ่งเริ่มจากการกระทำและความคิดของเราเองหากเรามีความกล้าที่จะยอมรับความจริงนี้เราก็จะเริ่มมองเห็นหนทางในการแก้ไขได้ชัดเจนขึ้น สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองจากความรู้สึกว่าตนเองเป็นเหยื่อของกรรมไปสู่การเป็นผู้เรียนรู้จากกรรมการมองปัญหาในฐานะครูผู้ให้บทเรียนจะช่วยให้เรามีความอดทนและไม่จมอยู่กับความรู้สึกโกรธหรือเสียใจเกินไปทุกครั้งที่เผชิญอุปสรรคลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่และเราจะใช้ประสบการณ์นี้ปรับปรุงตัวเองอย่างไรได้บ้าง คนโบราณยังเน้นให้เราใช้ความเมตตาเป็นเกราะป้องกันใจเพราะความเมตตาจะช่วยทำให้เรามองเหตุการณ์ต่างๆด้วยความเข้าใจมากกว่าความโกรธเมื่อเรามีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นเราก็จะหยุดสร้างกรรมใหม่ ที่เป็นลบ และเปิดโอกาสให้กรรมเก่าค่อยๆคลี่คลายไป การอยู่กับปัจจุบันก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญบ่อยครั้งเราจมอยู่กับอดีต หรือกังวลถึงอนาคตจนลืมว่าช่วงเวลานี้คือเวลาที่เรามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะมองเห็นทางเลือกที่ดีกว่า และไม่ตัดสินใจโดยอารมณ์ชั่ววูบ การเผชิญกรรมจึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการยอมรับอย่างมีปัญญา และลงมือทำในสิ่งที่ทำได้เพื่อค่อยๆ ปลดปล่อยพัฒนาการจากอดีต และสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม เมื่อเราเริ่มตระหนักและยอมรับว่ากรรมที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต เป็นผลจากการกระทำของเราเองขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนแปลงที่คนโบราณให้ความสำคัญมากที่สุดคือการสำนึกผิดและขอขมา หรือที่เรียกกันว่าการสำนึกบาป เพราะหากเรายังไม่ยอมรับว่าตนเองเคยทำผิดการแก้ไขย่อมไม่สามารถเริ่มต้นได้อย่างแท้จริง การสำนึกผิดไม่ได้หมายถึงการจมอยู่กับความรู้สึกผิด หรือโทษตัวเองตลอดเวลาแต่เป็นการหันหน้าเข้าหาความจริงกล้าที่จะยอมรับว่าการกระทำบางอย่างในอดีตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทำผิดเช่นนั้นอีกคนโบราณมักใช้วิธีน้อมจิตระลึกถึงสิ่งที่เคยทำแล้วกล่าวคำขอขมาต่อผู้ที่เราเคยล่วงเกินไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้กระทั่งธรรมชาติเพราะทุกสิ่งล้วนมีผลต่อความสมดุลของชีวิตเรา บางคนอาจเลือกทำพิธีทางศาสนาเพื่อเสริมพลังใจ เช่นการกราบพระการสวดมนต์การนั่งสมาธิเพื่อปล่อยวางความรู้สึกผิด และสร้างจิตใจที่มั่นคงขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความจริงใจภายในไม่ว่าพิธีจะยิ่งใหญ่ หรือเล็กน้อยเพียงใดหากไร้ความตั้งใจที่แท้จริงผลก็จะไม่เกิดขึ้น การขอขมาไม่เพียงแต่ช่วยปลดปล่อยความหนักอึ้งในใจเราแต่ยังเป็นการเปิดทางให้พลังงานใหม่ ที่ดีไหลเข้าสู่ชีวิตเมื่อใจเราเริ่มเบาขึ้นเราก็จะมีพื้นที่ในจิตใจมากพอที่จะสร้างสิ่งดีๆแทนที่สิ่งลบที่เคยมีอยู่คนโบราณ จึงถือว่าการสำนึกผิดเป็นเหมือนการชำระจิตให้สะอาดก่อนที่จะเริ่มสร้างบุญใหม่ ในกระบวนการนี้ความอดทนและความสม่ำเสมอเป็นสิ่งจำเป็น เพราะกรรมบางอย่างฝังรากลึก และไม่อาจลบล้างได้ในชั่วข้ามคืนการสวดมนต์หรือทำสมาธิเป็นประจำทุกวัน พร้อมกับการตั้งใจละเว้นสิ่งผิดจะช่วยให้กระแสกรรมชั่วค่อยๆอ่อนแรงลงจนในที่สุด เราสามารถเดินบนเส้นทางที่สงบและมั่นคงได้มากขึ้น ดังนั้นการสำนึกผิดและขอขมาด้วยใจจริง จึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่เป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งภายในและภายนอกอย่างแท้จริง เมื่อเราได้สำนึกผิดและขอขมาต่อสิ่งที่เคยทำลงไปแล้ว ขั้นตอนสำคัญต่อมาที่จะช่วยให้การชำระกรรมดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือการลงมือทำความดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างพลังงานใหม่ ที่บริสุทธิ์และแข็งแรงพอจะกลบล้างพลังงานเก่า ที่เป็นลบคนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า การสร้างบุญกุศล ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ต้องทำด้วยความตั้งใจและสม่ำเสมอ การทำความดีมีหลายรูปแบบบางคนเลือกใช้วิธีการช่วยเหลือผู้อื่น เช่นดูแลผู้สูงอายุเยี่ยมผู้ป่วยบริจาคสิ่งของให้ผู้ยากไร้ หรือช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งความเมตตาเหล่านี้จะสร้างร่องรอยดีงามในใจเราและผู้รับ ซึ่งจะส่งต่อพลังงานดีๆออกไปสู่โลกภายนอกเหมือนคลื่นน้ำที่กระจายเป็นวงกว้าง นอกจากการช่วยเหลือทางวัตถุแล้ว การให้ความรู้หรือให้กำลังใจก็เป็นบุญที่มีค่ามากบางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคที่เปี่ยมด้วยความหวังและความจริงใจอาจช่วยยกใจคนที่กำลังสิ้นหวังให้กลับมามีกำลังใจสู้ชีวิตอีกครั้งการทำความดีจึงไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเสมอไปแต่ใช้หัวใจที่เปิดกว้างและความตั้งใจที่บริสุทธิ์ก็เพียงพอ คนโบราณยังสอนว่าการทำความดีต้องทำโดยไม่หวังผลตอบแทนเพราะความดีที่แท้จริงจะมีพลังมากที่สุดเมื่อเกิดจากใจที่ไม่ยึดติดไม่คาดหวังว่าจะต้องได้รับคำชมหรือสิ่งตอบแทนใดๆการทำเช่นนี้ไม่เพียงช่วยชำระกรรมเก่าแต่ยังป้องกันไม่ให้เราเผลอสร้างกรรมใหม่จากความหลงตัวเองหรือความทะนง สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าปล่อยให้ความดีที่ทำเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว หากเราทำเพียงครั้งคราวแล้วหยุดพลังงานบวกที่สร้างขึ้นอาจไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้การฝึกให้การทำดีเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันจะทำให้เราสามารถรักษาความต่อเนื่องและเสริมพลังบวกให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราทำความดีอย่างต่อเนื่องเราจะเริ่มสังเกตได้ว่าชีวิตค่อยๆเปลี่ยนไปเหตุร้ายลดน้อยลงโอกาสดีๆเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญคือใจเราจะรู้สึกสงบ และเบาสบายขึ้นเหมือนได้ปลดภาระที่แบกไว้เป็นเวลานาน แม้การสร้างบุญกุศลจะเป็นวิธีสำคัญในการชำระกรรมแต่ถ้าเรายังเผลอทำสิ่งที่ผิดซ้ำไปซ้ำมาบุญที่สร้างขึ้นก็อาจไม่เพียงพอที่จะกลบล้างผลของกรรมชั่วได้คนโบราณจึงให้ความสำคัญกับการรักษาศีล หรือการวางแนวทางชีวิตให้ถูกต้องตามหลักธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เราสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ใหม่ขึ้นมาอีก การรักษาศีลในที่นี้ไม่ใช่เพียงข้อปฏิบัติทางศาสนาเท่านั้นแต่ยังเป็นหลักการใช้ชีวิตที่ทำให้จิตใจเราสะอาดและมั่นคงตัวอย่างเช่นการงดเว้นการทำร้ายสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือความคิดเพราะทุกการทำร้ายย่อมส่งผลย้อนกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งการงดเว้นจากการลักขโมยหรือเอาเปรียบผู้อื่นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์การระมัดระวังคำพูดไม่ให้สร้างความแตกแยกหรือทำร้ายจิตใจผู้อื่นและการละเว้นจากสิ่งมึนเมาที่ทำให้ขาดสติ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนง่ายในคำพูด แต่ในทางปฏิบัติกลับต้องใช้ความตั้งใจและความระมัดระวังสูงมาก เพราะชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่ท้าทายให้เราหลุดจากแนวทางที่ตั้งไว้บางครั้งเพียงคำพูดที่ไม่ทันคิดก็สามารถสร้างบาดแผลลึกให้คนรอบข้างหรือการตัดสินใจเพียงชั่ววูบก็อาจทำให้เราสะสมกรรมเพิ่มโดยไม่รู้ตัว คนโบราณจึงสอนให้ใช้สติเป็นเครื่องป้องกันเพราะเมื่อเรามีสติเราจะสามารถหยุดคิดก่อนลงมือทำหรือพูดและเลือกการกระทำที่ไม่ก่อให้เกิดผลเสียในอนาคตการรักษาศีล จึงเป็นเหมือนการสร้างกรอบป้องกันชีวิตไม่ให้ตกอยู่ในวังวนของกรรมซ้ำๆนอกจากนี้การรักษาศีลยังช่วยให้จิตใจเราสงบและมีพลังมากขึ้น เพราะเมื่อเรามีความมั่นใจว่าตนเองไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครจิตใจก็จะเบาสบายและพร้อมที่จะสร้างสิ่งดีๆต่อไป ผลของจิตที่สะอาดนี้ยังส่งต่อไปสู่บุคลิกภาพ และการแสดงออกภายนอกทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกไว้วางใจ และพร้อมจะให้ความร่วมมือกับเรา เมื่อเรารักษาศีลอย่างสม่ำเสมอร่วมกับการสร้างบุญกุศลที่ต่อเนื่องพลังชีวิตของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอก และนี่คือหลักฐานสำคัญของการใช้ชีวิตที่ไม่เพียงชำระกรรมเก่า แต่ยังป้องกันการสร้างกรรมใหม่ได้อย่างมั่นคง ในชีวิตประจำวันของผู้คนเรามักจะเผชิญกับความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความสุขความทุกข์ความโกรธความกังวล หรือความเศร้า ซึ่งหลายครั้งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เรายึดมั่นในสิ่งที่ไม่ถาวรไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความคาดหวังในอนาคตการปล่อยวาง จึงไม่ใช่เพียงการละทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เท่านั้นแต่เป็นการทำความเข้าใจและยอมรับในธรรมชาติของชีวิตว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเสมอ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องหนีปัญหาหรือปฏิเสธ ความรู้สึกของตัวเองแต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นอย่างมีสติ ไม่ให้ความรู้สึกหรือเหตุการณ์มาครอบงำจิตใจ จนเกิดความทุกข์ซ้ำซ้อนหลายครั้งความทุกข์ที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ตรงหน้าแต่มาจากการตีความและการยึดติดของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้น การมองเห็นความจริงเช่นนี้จะช่วยให้ เราสามารถผ่อนคลายความเกาะเกี่ยว และลดความทุกข์ทางใจได้ วิธีการปล่อยวางที่ได้ผลคือการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีความรู้สึกหรือความคิดเกิดขึ้น เราเพียงแค่สังเกต ไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส และไม่ดึงรั้งเพียงรับรู้ว่ามันเกิดขึ้น และมันก็จะผ่านไปการฝึกเช่นนี้อาจทำได้ผ่านการนั่งสมาธิการเดินจงกรม หรือแม้แต่การหายใจอย่างมีสติ ในช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างวันการทำซ้ำบ่อยๆ จะช่วยให้จิตใจเราแข็งแรงและพร้อม ที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้การปล่อยวางง่ายขึ้นคือการมองโลกตามความจริงเช่น การตระหนักว่าคนเราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญกับการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครหนีพ้นความไม่เที่ยงการเข้าใจสัจธรรมนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรารับมือกับความสูญเสียได้ดีขึ้นแต่ยังช่วยให้เราซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในอดีต หรือความกลัวต่ออนาคตก็จะลดลง ในทางปฏิบัติการปล่อยวางอาจต้องใช้เวลาและความพยายามเพราะจิตใจมนุษย์มักจะชอบยึดมั่นในสิ่งที่ทำให้รู้สึกมั่นคงหรือปลอดภัยแต่เมื่อเราค่อยๆฝึกและเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงเราจะค้นพบว่าการปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นการได้พื้นที่ว่างภายในใจเพื่อให้สิ่งใหม่ๆและความสงบเข้ามาแทนที่อย่างอิสระและนั่นคือหนทางที่ทำให้ชีวิตเราเบาสบายและมีความสุขอย่างแท้จริง เมื่อเราก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการปล่อยวางสิ่งแรกที่เราจะสังเกตได้คือความเบาสบายในใจความรู้สึกที่เหมือนยกก้อนหินหนักออกจากอกหลายครั้งในชีวิตเราเก็บสะสมเรื่องราวความโกรธความเสียใจหรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่ไม่สมจริงสิ่งเหล่านี้ไม่ต่างจากการถือถุงทรายหนักไว้ตลอดเวลายิ่งเราเดินยิ่งรู้สึกเหนื่อยแต่เมื่อเราเริ่มเรียนรู้ที่จะวางลงใจเราจะค่อยๆเปิดกว้างและเป็นอิสระจากพันธนาการของความคิดเดิม ฮ่าฮ่า การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราหนีปัญหาหรือไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นแต่หมายถึงการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งล้วนมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเหมือนคลื่นในทะเลที่มาแล้วก็หายไปการฝึกใจให้เห็นความจริงเช่นนี้ช่วยให้เรารับมือกับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างสงบแม้ในวันที่ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่หวังเราก็ยังสามารถยิ้มและก้าวต่อไปได้โดยไม่ถูกความทุกข์ครอบงำวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ปล่อยวางได้ง่ายขึ้นคือการฝึกสติในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าออกอย่างมีสติการฟังเสียงนกหรือการสังเกตความรู้สึกของตนเองในปัจจุบันการจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริงจะช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านและความกังวลในอนาคต อีกทั้งยังช่วยให้เรารู้จักคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบันมากขึ้น อีกสิ่งสำคัญคือการให้อภัยทั้งผู้อื่นและตัวเราเองความโกรธและความเครียดแค้นเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่รัดหัวใจยิ่งเราถือไว้ก็ยิ่งเจ็บการให้อภัยไม่ใช่เพื่อลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เพื่อปลดปล่อยใจเราออกจากการถูกควบคุมโดยอดีตการให้อภัยตัวเองก็เช่นกันเพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยผิดพลาดการยอมรับข้อบกพร่องของตนเองและมองมันเป็นบทเรียนเป็นหนทางให้เราเดินต่อไปอย่างเบาสบาย เมื่อเราฝึกปล่อยวางเราจะเริ่มเห็นว่าความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของหรือความสำเร็จภายนอกแต่มาจากใจที่สงบ และไม่ถูกรบกวนด้วยความยึดมั่นถือมั่นความสงบเช่นนี้จะเป็นเหมือนเกราะคุ้มกัน ทำให้เราสามารถเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้อย่างมั่นคงและไม่หวั่นไหว เพราะในทุกย่างก้าวของการปล่อยวางเรากำลังพาตัวเองไปสู่ความอิสระทางใจ และเมื่อใจเราเป็นอิสระเราจะมองเห็นหนทางข้างหน้าอย่างชัดเจนมากขึ้น ทั้งยังมีพลังที่จะก้าวเดินต่อบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาไม่ได้หมายถึงเพียงการพูดจาดีหรือแสดงออกทางภายนอกเท่านั้นแต่เป็นการปลูกฝังจิตใจให้มีความอ่อนโยนเข้าใจผู้อื่น และพร้อมให้อภัยในความผิดพลาดของมนุษย์ทุกคนเพราะทุกคนล้วนเคยทำผิดเคยล้มและเคยเผลอทำร้ายจิตใจกันโดยไม่ตั้งใจหากเราใช้มุมมองแห่งความเมตตาในการมองโลกเราจะพบว่าหลายเหตุการณ์ที่เคยทำให้เราโกรธหรือทุกข์สามารถกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นได้การให้อภัยเป็นพลังที่ทำให้หัวใจเบาและเป็นอิสระความโกรธ หรือความแค้นเป็นเหมือนก้อนหินที่เราหิ้วไว้บนบ่ายิ่งถือไว้นานยิ่งทำให้เราเหนื่อยแต่เมื่อเราเลือกวางลงใจเราก็จะเบาสบายขึ้นทันทีการให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เรายอมรับการกระทำที่ผิดแต่เป็นการปล่อยวางความเจ็บปวดเพื่อไม่ให้มันกัดกินใจเราต่อไป การมีเมตตายังหมายถึงการมองผู้อื่นด้วยความเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีเหตุและปัจจัยของการกระทำบางคนอาจทำสิ่งไม่ดีเพราะเขาเคยผ่านความทุกข์หรือความขาดแคลนมาก่อนการเข้าใจพื้นเพของเขาจะช่วยให้เราเปิดใจมากขึ้นและเลือกที่จะตอบสนองด้วยความกรุณาแทนที่จะโต้ตอบด้วยความโกรธ ในชีวิตประจำวันเราสามารถฝึกเมตตาได้จากเรื่องเล็กๆเช่นยิ้มให้คนแปลกหน้าช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือแม้กระทั่งการพูดคำขอบคุณกับคนรอบข้างบ่อยๆสิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อยแต่เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอจะสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและปลอดภัยให้กับผู้คนรอบตัว ในทางพระพุทธศาสนาเมตตาเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ทำให้จิตใจสูงส่งการฝึกเมตตาผ่านการเจริญภาวนาจะช่วยให้เราส่งกระแสความปรารถนาดีไปยังทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักคนที่เราเฉยชาหรือแม้แต่คนที่เราเคยมีปัญหาด้วยการส่งเมตตาเช่นนี้จะค่อยๆละลายกำแพงในใจและสร้างความสงบในจิตใจได้อย่างลึกซึ้ง เมื่อเราฝึกให้จิตใจเต็มไปด้วยเมตตาและการให้อภัย เราจะพบว่าชีวิตเราเริ่มเปลี่ยน จากความตึงเครียดและความทุกข์ไปสู่ความสบายและความสงบมากขึ้นและความเมตตานี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ทำความดีต่อไปเหมือนแสงเทียนที่จุดแล้วสามารถจุดต่อไปได้ไม่มีวันหมดทำให้โลกนี้อบอุ่นและน่าอยู่ยิ่งขึ้น เมื่อเราดำเนินชีวิตไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบความคาดหวังและการแข่งขันสิ่งเหล่านี้มักสร้างความตึงเครียดให้กับจิตใจอย่างไม่รู้ตัวการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งทุกสิ่งแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเพราะเมื่อเรายึดติดมากเกินไปใจเราจะถูกผูกไว้กับความหวังความกลัวและความผิดหวังอยู่เสมอเหมือนกับคนที่กำแน่นเชือกที่มีปมหากไม่ยอมคลายมือออกความเจ็บปวดก็จะไม่หายไป การฝึกปล่อยวางเริ่มต้นจากการยอมรับความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งล้วนไม่จีรังไม่ว่าเป็นความสุขหรือความทุกข์ล้วนผ่านเข้ามาและจากไปเสมอเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้เราจะเริ่มมองสิ่งต่างๆด้วยสายตาที่เบาสบายขึ้นไม่ตัดสินมากเกินไปและไม่สร้างความทุกข์เพิ่มโดยไม่จำเป็นการฝึกสติในชีวิตประจำวันช่วยให้เราเห็นว่าความคิดและอารมณ์นั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่เกิดขึ้นและดับไปไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา หลายคนอาจสงสัยว่าการปล่อยวางจะทำให้เราขาดความรับผิดชอบหรือไม่แท้จริงแล้วกลับตรงกันข้ามเพราะเมื่อเราปล่อยวางเรากลับสามารถทำหน้าที่ของตนได้เต็มที่โดยไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวหรือความคาดหวังเกินควรเช่นเวลาทำงานเราทำด้วยความตั้งใจเต็มกำลังแต่ไม่เอาชีวิตไปผูกกับผลลัพธ์เมื่อผลออกมาเป็นอย่างไรก็เรียนรู้และปรับปรุงต่อไปโดยไม่ทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้การปล่อยวางยังช่วยให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น เพราะเราเรียนรู้ที่จะไม่ควบคุมหรือบังคับให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราต้องการเราเคารพในเส้นทางและการตัดสินใจของเขายอมรับความแตกต่างด้วยใจที่เปิดกว้างความเข้าใจและความเมตตาจึงเกิดขึ้นแทนที่ความขัดแย้ง ในทางปฏิบัติเราสามารถฝึกปล่อยวางได้ผ่านการนั่งสมาธิการหายใจลึกๆและการทบทวนใจตนเองเมื่อเผชิญสถานการณ์ยากการบอกตัวเองว่า สิ่งนี้ก็จะผ่านไปเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเกินไปและเมื่อใจเรานิ่งขึ้นเราจะมองเห็นหนทางแก้ปัญหาได้ชัดเจนกว่าเดิม การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสียแต่คือการคืนอิสรภาพ ให้กับจิตใจของเราให้เราใช้ชีวิตด้วยความสงบแม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและเมื่อใจได้เรียนรู้วิธีนี้แล้วเส้นทางภายในของเราจะค่อยๆเปิดกว้างสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเรามองย้อนกลับไปในทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มหรือวันที่หัวใจหนักอึ้งทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนที่หล่อหลอมให้เราเติบโตการเผชิญกับความท้าทายไม่ได้หมายความว่า เราต้องต่อสู้เสมอไปบางครั้งเพียงแค่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและมองด้วยสายตาแห่งความเข้าใจเราก็สามารถผ่านมันไปอย่างสงบได้เหมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อยแม้จะเจอหินขวางก็เพียงเลี่ยงผ่านแล้วไหลต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ชีวิตไม่จำเป็นต้องเร่งรีบทุกย่างก้าวมีจังหวะของมัน หากเราหยุดเพื่อรับฟังเสียงของหัวใจจะพบว่ามีความเงียบงามที่อยู่ลึกภายในและในความเงียบนั้นเราอาจได้ยินคำตอบที่ตามหามานานความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้าภายนอกแต่เป็นการกลับมามองภายในและพบว่าความพอเพียงนั้นอยู่ตรงหน้าแล้ว ในทุกการกระทำเล็กน้อยที่เรามอบให้ผู้อื่น ด้วยความปรารถนาดีเหมือนหยดน้ำเล็กๆที่สร้างระลอกคลื่นแห่งเมตตาขยายออกไปไกลเกินกว่าที่เราคาดคิดบางครั้งเพียงรอยยิ้มหนึ่งครั้งหรือคำพูดที่อ่อนโยนอาจกลายเป็นกำลังใจที่ช่วยให้ใครบางคนมีแรงก้าวต่อ และเมื่อเรื่องราวในวันนี้ค่อยๆคลี่คลายเหมือนท้องฟ้ายามเย็นที่เปลี่ยนสีอย่างช้าๆก็ถึงเวลาที่หัวใจเรานั่งพักสูดลมหายใจลึกๆแล้วปล่อยความกังวลลอยหายไปเหลือเพียงความสงบที่โอบล้อมอยู่รอบตัวความรู้สึกนี้อาจไม่ดังไม่ฉูดฉาดแต่กลับอบอุ่นและมั่นคงเหมือนแสงแดดอ่อนยามเช้า นี่คือการปิดม่านด้วยความอ่อนโยนปล่อยให้ความรู้สึกดีๆค่อยๆแทรกซึมลงในหัวใจเหมือนเมฆขาวที่ลอยผ่านท้องฟ้าไม่รีบร้อนไม่หยุดนิ่งเพียงแค่เป็นตัวของมันเองความงดงามบางครั้งก็อยู่ตรงนี้ในความธรรมดาที่แสนสงบ และนั่นคือของขวัญที่เราสามารถมอบให้ตัวเองได้ทุกวัน หากคุณมีมุมมองหรือประสบการณ์ที่อยากแบ่งปันเชิญเขียนไว้ ในความคิดเห็น เพื่อแลกเปลี่ยนกันเพราะทุกเรื่องราวของคุณมีค่าและอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนอย่าลืมกดถูกใจเพื่อสนับสนุนกดติดตามช่องและรอติดตามวิดีโอใหม่ที่จะพาคุณเดินทางในเส้นทางแห่งความสงบและความงดงามต่อไป